หรือจะเอาสีขาวต่อดีอ่ะ Tammy เลือกค่ะ Tammy เลือกเป็นสีแดงอ่ะมากมีแฟมิลี่เย้ครับท่านผู้ชมวันนี้น้อง Tammy จะมาเล่นโดมิโนนะครับ
มันไม่ใช่โดมิโนโดมิโนมันอยู่ที่โบสถ์นู่น
นี่เขาก็เรียกว่าโดมิโนเหมือนกันเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อก็เล่นแบบนี้แหละ
แต่ว่าหนูก็มีโนมิโนรถไฟ
มาโอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นโดมิโนกัน เราจะต่อสีเดียวกันนะคะ
ครับ อ่าใช่ พ่อซื้อโดมิโนมาให้น้อง Tammy นี่เป็นอย่างนี้เนาะโดมิโนเด็กๆเคยเล่นกันหรือเปล่าครับโดมิโนเนี่ยอ่าคุณพ่อเคยเล่นสมัยเด็กๆวันนี้
หนู ก็เคย
จะนำมาให้น้อง Tammy เล่นวิธีการเล่นก็คือ ให้สังเกตสัญลักษณ์นี่จุดแบบนี้นะให้สังเกตจุดแบบนี้ถ้าตัวไหนที่เหมือนกัน จุดเหมือนกันให้เอามาต่อกัน อ่าโดยปกติจะเล่นสองคนขึ้นไปจะแบ่งตัวโดมิโนเนี่ยเท่าๆกันแล้วก็จะสลับกันต่อสลับกันต่อ อ่าใครหมดก่อนคนนั้นชนะโอเคไหม Tammy อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูแข่งกันเลย
โอเค มา
อ่ะน้อง Tammy Tammy นับจำนวนตัวไปเท่าเท่ากันไป หนึ่งสองสี่อ่ะ Tammy เลือกไปตัวเท่ากันไป พ่อเลือกมา สองสี่หก แปด
อันเนี้ย
สิบ
อันนี้ใช่อ่ะ
สิบสองสิบสี่สิบหก
อ่าเนี้ย
สิบแปดยี่สิบอ่ะพ่อมายี่สิบตัว นะ Tammy ไปเท่าไหร่เนี่ย สองสี่ หกแปด
เอ้ยหนูต่ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Tammy ตอนนี้น้อง Tammy ได้โดมิโนมาทั้งหมดยี่สิบสองตัว ของคุณพ่อยี่สิบสองตัวอ่ะนี่คือตัวแรกสัญลักษณ์แบบนี้ อ่ามาเป่ายิ่งฉุบก่อนว่า ใครจะเป็นคนต่อก่อนอ่ะ Tammy มาเป่ายิ่งฉุบหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ
ชุบ
เอาใหม่เอาใหม่เป่ายิง เป่ายิง ชุบ
ชุบ
อ่าโอเคพ่อแพ้อ่าให้ Tammy เป็นคนต่อก่อนได้เลยอ่า Tammy ต่อเลย
ตาสีชมพู อันเนี้ย
นี่เนี่ยเลือกได้สองแถบ Tammy เอาตัวไหนต่อก็ได้อ่ะดูซิว่าอันไหนเหมือน
อืม ตาสีชมพู
อ่าเลือกมาหนึ่งตัวเร็ว
เลือกอันนี้
อ่ามันเหมือนว่าไม่อันนั้นก็ไม่ใช่ดูนี่นี่สีเหลืองนี่สีส้มอันไหนที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มเอามาต่อได้หนึ่งตัว หนึ่งตัวเท่านั้น อ่าตัวไหนดีอ่าดูที่ Tammy จะหยิบถูกไหม เอาตัวไหนมาต่อได้เลยตัวไหนก็ได้ อ่ามาเลยมาเลยเอามาเอาต่อได้เลย Tammy หยิบมาเลยลูกหนึ่งตัว
นะ
เนี่ยมันมีตั้งหลายตัวนี่ก็ใช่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 ไง สีเหลืองอ่ะ
อันนี้
อ่ามาต่อเลย นี่มาต่อตรงนี้ นี่นี่นี่ต่อตรงนี้ก่อนอ่าโอเคต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บต่อไปก็จะไปตาคุณพ่อคุณพ่อก็จะหา ตัวที่เหมือนกันอ่าคุณพ่อเอาตัวนี้บ้างมาต่อตรงนี้นี่ต่อตรงนี้ก็ได้เห็นไหมอ่าตา Tammy ตรงนี้เป็นสีขาวนี่ก็เป็นสีขาว Tammy ต้องหาสีขาวเท่านั้น อ่าอันไหนเป็นสีขาวดูซิเอาสีขาวมาต่อ เก่งมากอ่าต่อไปเลยต่อทางไหนก็ได้นี่อ่ะโอเคนี่เราจะต่อแบบเลี้ยวแบบนี้ก็ได้นะอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ทั้งหมดอ่ะต่อไปจะเป็นตาพ่อบ้างเป็นสีขาวยังเป็นสีขาวอยู่พ่อตัวนี้นี่นี่นี่มาต่ออ่าโค้งมา อ่าทีนี้เป็นสีขาวกับสีแดง แต่มีเลือกเลยจะเอาสีแดงต่อหรือจะเอาสีขาวต่อดีอ่ะมีเลือกค่ะ แต่มีเลือกเป็นสีแดงอ่ะโอเค สีแดงกับสีเขียว ทีนี้พ่อก็จะเลือกบ้างพ่อจะเอาสีเขียวหรือสีขาวดีนะ อืม
ขาวเขียวไหม
อืม อืมอืมอืมอ่าสีเขียว โดยปกตินะ Tammy เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังก่อนว่าโดยปกติเนี่ย อันนี้พ่อสอนหนูเล่นครั้งแรกนะ ถ้าเกิดว่า Tammy เล่นเก่งๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องให้คว่ำทั้งหมด นี่คว่ำทั้งหมดเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งต่อลูก อ่ะเขาจะต้องคว่ำทั้งหมดอ่ะพอคว่ำทั้งหมดแล้วเนี่ย เขาจะให้เลือกว่าจะเอาตัวไหนดีหยิบมาหนึ่งตัว นี่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าหยิบมาแล้วปุ๊บเอ้ยมันไม่ใช่เราก็อดต่อใช่ไหม Tammy เราก็อดต่อนะแต่ทีนี้เราฝึกเล่นครั้งแรกเราหงายได้ไม่เป็นไรลูกหงายได้ไม่เป็นไรอ่านะ โอเคนี่เป็นสีขาวเป็นสีขาวพ่อก็จะหาตัวสีขาว
หนูอ่ะนี่
นี่นะพ่อจะหาสีขาว
อันนี้สีขาวเหรอ
ใช่ใช่สีขาวต่ออ่าต่อกันอ่านี่คือการเล่นโดมิโนนี่ทีมี่ก็
ต่อตรงนี้
Tammy ก็เล่นเป็นแล้วใช่ไหม อ่านะครับเดี๋ยวต่อไป Tammy ก็จะเล่นโดมิโนเองได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการเล่นโดมิโนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่อ่า Tammy บอกลาท่านผู้ชมก่อน
สำหรับ นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ในมามีแฟมิลี่ได้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ